เปิดตัวกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับกล้องรุ่นใหม่ล่าสุดจากทางค่าย Nikon อย่าง Nikon Z50 Mark II ซึ่งเดี๋ยวเบิร์ตจะมาสรุปข้อมูลของตัว Z50 Mark II ให้กับเพื่อนมันมีอะไรที่ถูกเพิ่มเติมเข้ามา หรือถูกอัปเกรดเพิ่มเติมเข้ามาจากรุ่นเดิมอย่างตัว Z50 รุ่นแรก แต่ก่อนจะไปดูนะครับผมฝากช่อง YouTube ของทาง ZoomCamera ด้วยนะครับผมใครสนใจรีวิวกล้องเลนส์อุปกรณ์อะไรนะครับผมก็เข้าไปดูกันได้ พวกเรามีการแบ่งหมวดหมู่เอาไว้ให้กับเพื่อนๆอย่างชัดเจน ดูจบนะครับก็ขอคนละ Subscriber กันด้วยนะครับผม สิ่งที่ Nikon Z50 Mark II นะครับผมยังคงมีความเหมือนกับ Nikon Z50 รุ่นแรก เซ็นเซอร์ยังเป็นเซ็นเซอร์ขนาด APS-C และก็ยังเป็นตัวคูณเหมือนกัน ความละเอียดก็ยังเท่ากันนะครับผมยังใช้เซ็นเซอร์ความละเอียด 20 ล้านเท่ากัน ยังไม่มีระบบกันสั่น 5 แกนในบอดี้ให้เพื่อนๆได้ใช้งานเหมือนกับ Nikon Z50 จะยังคงมีระบบกันสั่นแบบไฟฟ้าหรือ EIS ให้ใช้งานเฉพาะในงานวิดีโอ ยังคงใช้แบตเตอรี่แบบเดียวรุ่นเดียวกับ Nikon Z50 ช่องสล็อตการ์ดก็ยังเป็นช่องสล็อตการ์ดแบบ SD card แค่ 1 สล็อต แต่มันก็จะมีบางเรื่องบางสิ่งบางฟีเจอร์นะครับผมที่ Z50 Mark II ได้มีการอัปเกรดเพิ่มเติมเข้ามา อย่างเช่นตัวชิปประมวลผลเป็นชิปประมวลผลรุ่นใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และสิ่งที่น่าสนใจจริงๆสำหรับเจ้าตัว Nikon Z50 Mark II คือการยกชุดระบบโฟกัสมาจากกล้อง mirrorless Full Frame แน่นอนครับว่าใครที่เคยผ่านการใช้งานอย่าง C8 C9 C63 หรือจะเป็น CF เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะลืมระบบโฟกัสเดิมๆของทาง Nikon ในเจเนอเรชันก่อนๆไปแล้วนะครับผม มีการปรับเปลี่ยนเรื่องโฟกัสเรื่องการ tracking ให้มีความรวดเร็วแม่นยำแล้วก็ตอบสนองได้ดียิ่งขึ้น ซึ่งไอการ Custom Focus Area ตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆไประบุให้มันได้เลยว่า ฉันจะเอาแค่ตรงกลางแค่นี้พอ ฉันจะเอาเต็มเฟรม หรือฉันจะเอาแค่ตรงมือด้านนี้ซีกนี้ หรือจะเอาซีกด้านนี้นะครับผม สิ่งที่ถูกเพิ่มเติมเข้ามาครั้งแรกในตัว Nikon Z50 Mark II นะครับ ก็คือตัวปุ่ม Picture Control ปกติแล้วเวลาที่เราจะเลือกเฉดสีหรือเลือกโทนให้กับตัวภาพของเรานะครับ กล้อง Nikon เนี่ยเราจะต้องเข้าไปที่เมนูที่เป็นรูปตัว i นะครับผมหรือพวกปุ่ม Custom FN ที่เราทำการได้ Setting เอาไว้ แต่ใน Nikon Z50 Mark II ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าถึงในส่วนนี้ได้โดยง่าย เพราะเขามีการเพิ่มปุ่มตัวนี้เข้ามาให้กับเพื่อนๆได้เข้าถึงได้แบบรวดเร็วทันใจนะครับผม และสามารถที่จะเลือกเฉดสีหรือเลือกโทนได้สูงสุดถึง 31 รูปแบบ Nikon Z50 Mark II จะรองรับการแสดงผลในการถ่ายวีดีโอแบบเป็นแนวตั้งเรียบร้อยแล้ว เหมือนกับรุ่นพี่ของเขาอย่างตัว Nikon Z30 นั่นเองนะครับผม ซึ่งปกติเนี่ยเวลาที่เราตั้งแนวตั้งใช่ไหม UI บางกล้องเนี่ยเขาจะไม่ได้พลิกแพลงนะ เพราะว่าส่วนมากเนี่ยเวลาเราถ่ายวีดีโอมันจะถูก fix ให้เป็นแนวนอนนะครับผม แต่ด้วยตามยุคตามสมัยตาม generation นะครับผม ค่ายกล้องเขาก็จะมีการปรับเปลี่ยนเอาใจตามผู้บริโภคหรือตามกระแสโลกด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับผมนะ ซึ่งการถ่ายวีดีโอในแนวตั้งมันก็ทำให้เพื่อนๆสามารถที่จะเอาวีดีโอนั้นๆไปแชร์ในแพลตฟอร์มโซเชียลได้ มากมายเลย ไม่ว่าจะเป็น Facebook IG TikTok อะไรทำนองนี้ การถ่ายวีดีโอของทาง Z50 Mark II นะครับผม ก็จะรองรับทั้ง Full HD แล้วก็ 4K ซึ่ง 4K เนี่ยนะ 4K 30 เนี่ยของตัว Nikon Z50 Mark II นะเขาจะไม่ crop แล้วนะครับผม แต่ถ้าเพื่อนๆจะเลือกเป็น 4K 60p นะครับ อันนี้จะโดน crop ซึ่งการ crop ของเขาเนี่ยจะ crop อยู่ที่ในรูปแบบของ DX หรือประมาณ 1.5x ด้วยกันนั่นเองนะครับผมนะ ซึ่งก็ถือว่าเข้าใจได้นะครับผมกับความเป็นกล้องในระดับ Entry นอกเหนือจากการถ่ายวีดีโอ 4K แล้วตัว Nikon Z50 Mark II ก็มีฟีเจอร์ N-Log ให้เพื่อนๆได้ใช้งานกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผม และเมื่อพูดถึงการถ่ายวีดีโอของ Nikon Z50 Mark II แล้วนะเขามีการเพิ่มฟีเจอร์ใหม่แกะกล่องครั้งแรกของทาง Nikon นะครับผม นั่นก็คือฟีเจอร์ Product Review Mode ปกติเวลาที่เพื่อนๆถ่ายวีดีโอนะครับผมหรือแบบว่าตั้งกล้องไลฟ์สดแล้วทำการชูสินค้าเข้ามาในมือแบบนี้ แต่โหมดนี้นะครับมันจะทำให้เพื่อนๆนะครับผมไม่ต้องกังวลเรื่องนี้อีกต่อไป เพราะมันจะให้ความสำคัญกับของที่อยู่ตรงบริเวณด้านหน้า ซึ่งในภาพรวมของตัว Nikon Z50 Mark II ตรงนี้นะครับผมนะ กับราคาเปิดตัวในต่างประเทศนะครับผมนะ จะตกอยู่ที่ประมาณ 900 เหรียญด้วยกันนะครับผมตีเป็นเงินไทยกลมๆเลย 30,000 นะครับอันนี้ยังไม่ใช่ราคาไทยแบบ Official นะครับผมต้องรอการประกาศราคาไทยจากทาง Nikon ไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนะซึ่งถ้าพูดถึงในแง่ของตัวความเป็นกล้องในระดับ Entry ด้วยกันแล้วนะครับผมนะ การมาของ Nikon Z50 Mark II นะครับผมก็จะเจอคู่เทียบแบบเต็มๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น M50 ก็ดีนะครับผม Sony ZV-E10 ก็ดีนะครับผมหรือจะเป็นน้องใหม่ จากค่าย Fuji อย่างตัว XM5 ก็ดีนะครับผมบอกได้เลยว่า ตลาดมือใหม่รอบนี้เดือดกันอย่างแน่นอนนะครับผมนะ สำหรับเพื่อนๆนะครับผมนะถ้าอยากให้นะเบิร์ตทำรีวิวอะไรเกี่ยวกับตัว Nikon Z50 Mark II รุ่นนี้นะครับผมก็สามารถที่จะพิมพ์คอมเมนต์บอกเอาไว้กับนาเบิร์ตได้เลยนะครับผมนะถ้านาเบิร์ตมีโอกาสได้รีวิวนะครับผมเดี๋ยวจัดเต็มให้อย่างแน่นอนเพราะนาเบิร์ตก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับผมที่ได้รีวิวตัว Nikon Z50 รุ่นแรกมาก่อนนะครับผมนะซึ่งตรงนี้ก็สามารถที่จะ เล่าประสบการณ์จากรุ่นแรกแล้วก็ส่งต่อมายังรุ่นที่ 2 ได้ด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับผมนะ ส่วนตรงนี้นะครับผมถ้าใครที่ สนใจสินค้าของทาง Nikon นะครับผมไม่ว่าจะเป็นกล้องเป็นเลนส์ accessory เสริมต่างๆนะครับผมก็สามารถเข้าไปดูได้ที่เพจร้านกล้องสีชมพูนะครับผมมีพวกสินค้าต่างๆให้เพื่อนๆได้เลือกช้อปปิ้งกันอย่างจุใจเจอชิ้นไหนถูกใจก็จิ้มลงตะกร้าแต่ก่อนจ่ายตังค์อย่าลืมเช็คนะครับว่าของชิ้นนั้นมีร่วมกับโปรโมชั่นในหน้าเว็บหรือเปล่าโดยที่ว่ามันจะมีโค้ดคูปอง pop up ขึ้นมาให้เพื่อนๆได้กดเป็นโค้ดส่วนลดได้ด้วยเช่นกันอีกทั้งเลือกได้ด้วยนะครับว่าจะส่งด่วนจะไปรับที่หน้าสาขาก็สะดวกสบายครบจบในหน้าเว็บไซต์ของร้านกล้องสีชมพู สำหรับคลิปนี้นะเบิร์ตขอฝากการสรุปเปิดตัว Nikon Z50 Mark II เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปครั้งถัดไปนะครับผม